ขอให้มีแต่อายุวันนะสุขัง
กราบสบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสอนพาเลาะอีกเนาะมื้อนี้บ่าวสอินกาสีแบบว่า
พลังมั่นยืนมั่นยืนด้วยเท นสา ธ
ได้มาอยูุ่ที่อ่า หอพระไตรเนาะทุกคน พอดีบ่าวสอนก็ได้เข้ามาอ่าอยู่ข้างในแหละเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็สิไป มาไหว้อัน พระใหญ่ก่อนเนาะทุกคนก่อนสิเข้าไปหอพระไตรกันเนาะต้องไหว้พระใหญ่ก่อน นี่เนาะทุกคน พระใหญ่เนาะ บ่าวสอนก็สิแบบว่า มากราบไหว้เพิ่นก่อนเนาะก่อนสิว่า
เอ่อเพิ่นว่าท่านท่านนี่บ่แม่นท่านตั้งถิ่มเผาพื้นตามเฮาทานเนาะมันบ่ได้ศาสตร์นี่หากสิได้ศาสตร์ที่มาเนาะเพิ่นว่า
เข้าไป อ่าหอพระไตรเนาะทุกคน หอพระไตรก็สิเป็นฝั่งนั้นเนาะ อยู่ข้างในพุ่นเนาะทางเข้าก็อยู่ทางนั้นเนาะ แต่ตอนนี้บ่าวสอนก็สิแบบว่า
เพิ่นว่าผู้มีสิบและท่านห้าตามศรัทธาผู้มีน้อยละท่านผู้เล็กผู้น้อยยังสิได้ดังก่อนคำเพิ่นว่าอิฐก้อนหนึ่งใส่กรอบกับมือที่ว่าเป็นศรัทธาเพื่อพลาพุ่นตั้งบ่ว่าหลังหรือหน้าไปมาพอสิได้แหวเนาะ
สิมากราบไหว้บูชาเพิ่นก่อนเนาะ บ่าวสอนจึงสิเข้าไปในเนาะทุกคน ตอนนี้บ่าวสอนก็สิ
ขอกุศลห่วมแม่โยมพ่อโยมแม่ผู้มีจิตใจศรัทธากาเนาะหรือว่าอยากเข้ามาฝากสื่อฝากเสียงไว้ในพุทธศาสนาเนาะ
จุดธูปก่อนเนาะ เนาะเพราะว่าบ่าวสอนก็บูชามาแล้วเนาะทุกคนเนาะ
คำตันซีตัวนั้นลับมันเลยตันตัวนี้เป็นระพุดเลยลงมานี่
มันเข้ามาเลย มันกินมันกินเข้ามาหลายเลย
อันนั้นตึกน้ำซีตัวนั้น มันหลับไปคุณแล้ว
อืม
แต่คอยมาอยู่นะ
แม่น
มันแล้วก็ตั้นโน่นตัวนี้เลยตั้นโน่นตัวนี้
อืม
มันเลือกแต่โน่นตัวนี้บัดนี้
แบบนี้แหละบ้านข่อยก็บ้านลำเพ็ญอยู่คือกัน
แล้วเป็นพุทธเลยตัวนี้บัดนี้
เป็นกุดเลย
เอ่ออันนี้ก็มาอีกแล้วแก้วแกนศรัทธาบุญเนาะมี
เนาะทุกคน เพิ่นก็มาหลายคนอยู่เนาะ
แม่ออก มีแม่ออกปากมานีเนาะมาจากบ้านอุดมวิไลนครไกรสอนพระวิหารแขวงสะหวันนะเขต
บ่าวสอนก็สิไป ไหว้เพิ่นก่อนเนาะทุกคน
ได้มาร่วมอุปโมทนาเข้าร่วมในการสื่อสีทาพระพุทธรูปมีจำนวนปัจจัยอยู่เก้าพันกีบเก้าพันกีบแก้วอุดรเนาะ มาจากบ้านอุดมวิไลนครไกรสอนพระวิหารแขวงสะหวันนะเขตได้มาร่วมอุปโมทนามีจำนวนปัจจัยอยู่ สิบพันกีบสิบพันกีบกสาธุก็ขอให้ครอบครัวเพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวังเสือโพยโดยสังยาสุมีมาต่อเงินทองล้นเกินคนในโลกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นสาธุและก็มีแม่ออก
บ่าวสอนก็หากะมาแต่แบบว่า บูชาพระใหญ่เนาะทุกคนบ่าวสอนก็สิ
มีแม่ออกมุกดาดอกมาจากบ้าน
มาป้อนบาตรเนาะ สิมาป้อนทางหน้าคือเนาะ
มาจากบ้านโพนสว่างใต้นครไกรสอนพระวิหารแขวงสะหวันนะเขตได้ร่วมอุปโมทนามีจำนวนปัจจัยกสาธุก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
บัดนี้เราก็สิเข้าในแล้วบัดนี้
ท่านเจ้านอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่น
ทุกคน บ่าวสอนก็ได้เข้ามาข้างในแล้วเนาะอยู่ครัวพี่เนาะ อยู่นี่เพิ่นให้แต่เก่าเพิ่นสิให้เกลือปลาเนาะ แต่เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่าให้เกลือหรือบ่เนาะ นี่ก็สิเป็นป้ายแนะนำเพิ่นเนาะ แบบว่า ผู้สร้างผู้หยังอะเนาะทุกคน ผู้เฮ็ดอ่า คอยเฮ็ดหยังไงเนาะ นี่ก็สิเป็นหอไตรปิฎกเนาะทุกคน บ่าวสอนก็สิถ่ายให้เบิ่งแบบห่างๆเนาะทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้อะเนาะก็สิบ่มีหยังหลายเนาะ ภาคนี้ก็บ่าวสอนก็บ่รู้ว่าหยังน่าจะเป็นหอแจกหรืออิหยังเนาะที่เพิ่นว่าเพิ่นระบุไว้เนาะทุกคน นี่เนาะ คนเพิ่นก็ได้มาหลายอยู่เนาะทุกคนน่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิมากราบไหว้มาอิหยังแหน่เนาะ บ่าวสอนก็อ่าก็ได้มาเป็นเทื่อที่สองแล้วเนาะ
พูดมันมาแต่เพิ่นยังบ่แล้วนี่ จนมาชนีจนละ อันนั้นหมดแล้ว เสาหมดแล้ว
ครอบครัวเมื่อไว้
สาวไล่กับสมัยเพิ่นมาพี่แหละเนาะ
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวังเสือโหยไปสังยาสุมีมาต้อง
เพิ่นก็ได้ย่างไปแถวมุมนั้นเนาะ นี่เนาะทุกคนปกติก็เพิ่นสิปล่อยปลาเนาะแถวนี้
เงินทองหล่นเกิน ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถ
แต่บ่ฮู้ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นอ่า สิแบบว่าให้เกลือปลาหรือบ่หรือว่าปล่อยปลาเนาะทุกคนบ่สอนก็บ่อันนั้นเนาะ มาตอนนั้นก็มีแบบว่าเพิ่นหัวเอาหัวอาหารมาเนาะ แบบว่าเกลือปลาคือหยังเนาะทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นให้เกลือหรือบ่เนาะ เพราะว่าบ่สอนมาก็ตั้งแต่อันหลายๆปีแล้วสมัยบ่สอนยังเรียนพู้นแหละเนาะทุกคน ก็ประมาณสี่ห้าปีแล้วเนาะ ที่บ่สอนมาตอนนั้นก็เพิ่นพาลัดมาเนาะบ่สอนก็ บ่ได้ค่อยจื่อทางเนาะทุกคน อันนี้ก็น้องเพิ่นว่า ชวนมานี่เนาะมื้อนี้ก็ได้
อ่าอันนี้ก็มาอีกแล้วแก้วแกนศรัทธาบุญนวลปัจจัยอยู่
บ่สอนก็บ่ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นอ่าเกลือปลาคือหยังบ่เนาะ
สองหมื่นกีบสองหมื่นกีบนอกสาธุแล้วก็มีแม่ออก
บ่สอนสิพาย่างเบิ่งเนาะ
มีแม่ออกวันดาดอกมาจากบ้านอุดมวิไลนครไกรสอนพระวิหารแขวงสะหวันนะเกตได้มาร่วมอุปโมทนา
มีปลามีหยังเนาะทุกคน อยู่นี่ก็มีปลาเนาะ
มีจำนวนปัจจัยอยู่ห้าสิบพันกีบเนาะหรือว่าห้าหมื่นกีบกสาธุแล้วก็มีแม
ป้านี่คือตัวใหญ่แต่ว่า งามกว่ามึงถ่ายให้เป็นจังไดมึงเบิ่ง
่
เอาเขาเลยมือเซียนเนาะ
มีแม่ออกคำไหมเนาะมาจากบ้าน มาจากบ้านสุนันทานครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตเพิ่นก็ได้มาร่วมอุปโมทนาเข้าร่วมในการ
ฮ้อนนิดจักหน่อยเนาะดีแต่บรรยากาศก็ดีเนาะ นี่เนาะทุกคน มาเบิ่งใกล้ๆนำกันเนาะนี่
ซื้อสีทาพระพุทธรูปมีจำนวนปัจจัยอยู่ห้าสิบพันกีบห้าสิบพันกีบกสาธุ
นี่ก็เพิ่นก็กำลังสร้างเนาะทุกคนเนาะ
กสาธุแล้วก็มีแม่ออม
น่าจะ มาทุกคนที่แรกบ่สอนก็คิดว่าสิบ่ได้ขึ้นเนาะ เทินมาฮอดแล้วก็ มาฮอดก็ขึ้นให้ถึงจ้ะเนาะ ก็สิขอบุญขอคุณขอหยังนำเพิ่นแหละเนาะ เพราะว่า มาฮอดแล้วเนาะทุกคนเข้าไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ว่าเพิ่นสิพาเฮ็ดจั่งใดเนาะบ่สอนก็สิ ถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ สาวไหมนำแล้วก็สาวไลนำเนาะขึ้นนำกันเนาะ เพิ่นก็
สีหาวงเนาะเพิ่นก็ได้มาร่วมอุปโมทนาเข้าร่วมในการซื้อสีทาพระพุทธรูป
มีผ้า ผ้าเวียงบ่ายนำเนาะทุกคน บ่สอนขอใส่ผ้าเวียงบ่ายก่อนเนาะ ตอนนี้บ่สอนก็สิขึ้นแล้วเนาะ
ตอนนี้สไลด์กันขึ้นเลยเนาะ
ก็สิมืดหน่อยเนาะทุกคน
ขึ้นมาสองคน บ่าวสอนเพิ่นก็จะเป็นคนย่างนำหน้าเนาะ
เออ คือว่าตั้ง อ๋อต้องหอบก่อนบ่เนาะ
แม่น
หอบก่อนเดี๋ยวจั่งค่อยวางเนาะ
สามรอบ เออจั่งเข้าไปวางขัน
บ่สอนก็สิเลาะหอบก่อนเนาะทุกคน เนาะ
สไลด์ก็สิบ่ได้เข้าไปวางขันแล้วเนาะเพิ่นสิให้เวลา ย่างอ้อมสามรอบก่อนเนาะ บ่าวสอนเพิ่นก็สิเป็นคนนำหน้าให้ อ้อมสามรอบเพิ่นให้อ้อม แม่นถ้าได้รอบหนึ่งเพิ่นให้อ้อมสามรอบพู้นแหละเนาะ แม่น ตอนนี้สาวไลก็อยู่เทิงหอไตรปิฎกแล้วเนาะสาวไลก็กำลังอ้อมได้สองรอบนี่ก็สิเป็น รอบที่สามของสาวไลเนาะ เพิ่นก็ถือขันไปนำ
นี่เนาะทุกคน นี่ก็สิเป็นด้านเทิงเนาะ นี่ก็สิเป็นแบบว่า รอบสุดท้ายที่บ่าวสอนที่แบบว่า
เป็นฮอบสุดท้ายของสไลเนาะ
พอรอบแล้วก็สิขึ้น
สไลก็ย่างนำหลังบ่าวสอนเนาะบัดนี้ก็สิเข้าไปขอพรอยู่ข้างในหั้นเนาะ
ขึ้นไปบูชาเพิ่นเนาะ
สิมีอ่า เพิ่นอยู่ข้างในเพิ่นก็สิขอพร
ตอนนี้ก็ครบสามรอบแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนก็สิได้แบบว่า เข้าไปกราบไหว้เพิ่นเนาะทุกคน
ได้ขึ้นมาหอไตเนาะ มาสิเข้า
เบิดแล้วบ่ เอาสองคน
สาม
โอ้
เพิ่นอยู่ในเนาะ
อ่าลูกหลานพร้อมกันตั้งนะโมสามจบ อ่าขอบมกขอบใจมาอุปถัมภ์ค้ำสู่
เฮ้ยลง ลงคือเก่า
เจ้า
เอาลงไป ไว้ลงคือเก่า
แม่นอย่าอย่า
ตอนนี้บ่าวสอนก็ได้ออกมาเนาะทุกคนบ่าวสอนก็สิลงไป บูชาหัวอาหารเนาะก็สิไปเกลือปลาแล้วก็สิพากันออกมาเนาะบัดนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มีเกลือปลาคือกันเนาะอยู่นี่เนาะ ตอนนี้บ่าวสอนก็ได้ถุงอาหารมาเนาะสองสองถุงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิมาเกลือปลาเนาะเกลือปลาแล้วก็สิพากันเมือเนาะ เนาะ สมัยสาวไลเพิ่นก็ย่างก่อนเนาะ เนาะทุกคน เนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าปลาสิหลายหรือบ่เนาะบ่าวสอนก็สิลองหว่านลงก่อนเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ก็ มีอยู่เนาะทุกคน นี่เนาะ โอ้ปลาใหญ่เนาะทุกคนเนาะ เนาะทุกคน ปลาเนาะ ก็ มีหลายอยู่เนาะ เนาะทุกคน ปลาก็หลายๆอยู่เนาะ ทางสาวไลก็หลายอยู่เนาะทุกคนเพิ่นเกลือเนาะ ปลาก็ ฮอดนี้ก็ บ่าวสอนก็สิบ่มีหยังหลายเนาะทุกคนแบบว่า ปลานี่เพิ่นก็ให้เกลือเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ ทางสมัยปลาก็สิหลายเนาะทุกคน ที่ว่าเพิ่นนั่นเนาะ เพิ่นเอาไว้ลงทางนี้หลายๆเนาะปลาเนาะ เพิ่น เต็มอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เนาะ เพราะว่าบ่าวสอนก็บ่ได้มาแต่โดนแล้วเนาะคิดบ่าวสอนคิดว่าเพิ่นน่ะ บ่ให้เกลือปลาเนาะทั้งที่จริงน่ะเพิ่นให้เกลือเนาะ บ่าวสอนก็บ่จื้อเนาะเพราะว่ามาตอนนั้นก็มาโดนเติบแล้วเนาะทุกคน บ่าวสอนก็ได้มามีโอกาสมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุด เป็นวันอาทิตย์นั่นแหละเนาะ บ่าวสอนก็มีมื้อพักมื้อเดียวเนาะทุกคน บ่าวสอนก็เลยว่าถือโอกาสนี้เนาะมา เฮ็ดบุญแล้วก็ มาแวะอยู่พี้แหละเนาะเฮ็ดบุญอยู่พี้นำเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบว่า หอไตก็สิอยู่ในน้ำแหล้วเนาะทุกคน นี่เนาะบ่ซึ่งบ่สอนก็ได้ขึ้นไปมาแล้วเนาะ ขึ้นไปกราบไหว้อันหอไตมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บ่สอนก็ บ่มีหยังหลายเนาะ ถ้าหากว่าบ่สอนเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยเนาะฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่สอนเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ต่อๆไปเนาะ มานี้บ่สอนก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ สบายดี